ค่ะก็เมื่อกี้ได้มีการประชุมกันนะคะก็ตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปมาหลายๆข้อนะคะก็เรื่องแรกเลยก็จะบอกขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนก่อนว่ากฎหมายที่ออกมาในการสร้างอาคารสร้างตึกต่างๆนะคะ เรา กฎหมายเหล่านี้เนี่ยสามารถรองรับในเรื่องของแผ่นดินไหวอย่างครั้งที่เกิดขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแผ่นดินไหวเท่าเดิมมันก็จะทำให้ตึกเนี่ยไม่ได้เกิดการถล่มอะไรขึ้นแต่ว่าตึกเหล่านั้นน่ะต้องทำตามกฎหมายเหล่านี้ที่กำหนดไว้ซึ่งกฎหมายเหล่านี้เนี่ยค่ะ ทุกตึกอย่างที่เห็นกันเลยว่าเราไม่เห็นแล้วว่าตึกไหนเนี่ยจะมีความเสียหายที่มากนะคะก็จะมีเรื่องของ การกระเทาะการอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ได้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตึกที่ถล่มก็จะเป็นตึกเดียวที่เราเอามาดูในเรื่องของ ข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเมื่อกี้พอได้คุยกันเนี่ย ก็ได้ข้อสงสัยหลายเรื่องนะคะเป็นข้อสงสัยที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมากนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้วก็ในกระบวนการด้วยแต่ทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าไซต์ที่เกิดเหตุเนี่ย ยังจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์อยู่ซึ่งวันนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับทางมหาดไทยแล้วก็ทางกทมนะคะก็ได้รับรายงานว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนนะคะจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อเคลียร์สถานที่ต่างๆและตอนนี้เองที่คณะกรรมการที่ประชุมเมื่อกี้ก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะใช้นะคะ4สถาบันการศึกษาบวกกับกรมโยธาเพื่อจะทำในเรื่องของโมเดลแต่ละคนเนี่ยทำแยกกันโมเดลที่จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตึกตึกนั้นนะคะกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจริงเพื่อที่จะให้รับรู้รับทราบว่าเหตุผล ใดๆบ้างคือเหตุผลที่ทำให้ตึกถล่ม นะคะเพราะว่าอันนี้นี่เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคนซึ่งทางรัฐบาลเองก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่ได้คุยกับทางทำงานแล้วเนี่ยก็บอกว่าการที่จะวิเคราะห์ทำโมเดลแต่ละจากสถาบันแต่ละสถาบันเนี่ยใช้เวลาประมาณ90วันเมื่อกี้ดิฉันบอกว่าเร็วกว่านี้ได้ไหมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดว่าอะไรบ้างที่ทำให้ตึกถล่มมันจะไม่สามารถสรุปได้แค่1หรือชี้ได้เลยในวันนี้ว่าอันนี้แน่นอน1หัวข้อทำให้ตึกถล่มมันประกอบกันหลายๆหัวข้อซึ่งอันนี้ค่ะเพื่อความแน่ชัดก็ทางคณะกรรมการก็จะใช้เวลาประมาณ90วันในการเอาโมเดลออกมาแต่ละที่แล้วก็การใช้สถาบันการศึกษา4สถาบันบวกกรมโยธาก็ทำให้รู้ว่า ทุกๆสถาบันเนี่ยมีส่วนเข้ามาทำด้วยจะได้มีความร่วมมือนะคะแล้วก็มีความโปร่งใสให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเราใช้คณะ วิศวะเนี่ยจาก4สถาบันการศึกษาเนี่ย ต่างๆกันทำแยกกันนะคะเพื่อจะให้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วก็มั่นใจได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยอย่างที่บอกคือตึกทุกตึกตามกฎหมายที่ออกเนี่ยกฎหมายเหล่านี้ครอบคลุมอย่างดีก็คือไม่อยากให้พี่น้องประชาชนต้องหวาดกลัวว่าเอ๊ะแล้วตึกของเรายังไงคือตึกทุกตึกเราจะเห็นเลยว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแต่ไม่มีตึกถล่มเพิ่มเติมมีแค่ตึกนี้ตึกเดียวเท่านั้นอันนี้ก็ขอให้ความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ มีเรื่อง5สถาบันแล้ว ข้อสงสัยที่ได้รับมาตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเรารอให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนแต่ว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเคลียร์ไซต์ก่อสร้าง1เดือนเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลที่เพิ่มเติม จากไซต์ที่เกิดเหตุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางนี้ก็รอเก็บข้อมูลนี้ไปพร้อมกันอีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือว่า ทบทวนกระบวนการตรวจสอบเรื่องของตึกอาคารใหม่ทั้งหมดทั้งของเอกชนและของราชการนะคะซึ่งเมื่อกี้ดิฉันก็บอกแล้วว่าตัวดิฉันเองเคยทำสร้างตึกมาในเอกชนเนี่ย มีข้อต้อง approve มากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาทบทวนตรงนี้ใหม่ว่าการ approve นั้นนะปลอดภัยใช่หรือเปล่าใช่ process ที่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันไหมอันนี้ก็ต้องดูทั้งขาของเอกชนและขาของราชการและของราชการเองบางอันเนี่ยเราต้องเพิ่มอะไรเข้าไปไหมแต่ทั้งสองขาเนี่ยเราสามารถเพิ่มในเรื่องของแผ่นดินไหว เข้าไปเพิ่มได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการทบทวนกระบวนการเหล่านี้1ทำให้กระบวนการเนี่ย เขาเรียกอะไรคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะคะไม่อยากให้มีกระบวนการมากมายไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ส่วน2เองเนี่ยเพิ่มมาตรการอย่างไรเพื่อให้ตึกที่สร้างในอนาคตจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้จากข้อสรุปจากการประชุมเมื่อกี้นี้ค่ะ
ท่านนายกคะข้อสงสัยเรื่องของคุณภาพของเหล็กที่
ค่ะ
มาใช้ในการก่อสร้างเนี่ยค่ะคณะกรรมการได้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยไหมคะแล้วก็มีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ด้วยค่ะอันนี้เนี่ยคือข้อมูลหนึ่งในเรื่องของวัสดุต่างๆนะคะเกี่ยวแน่นอนนะคะในเรื่องของการนี้เกี่ยวในปัจจัยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่บอกทั้ง5สถาบันเนี่ยก็จะมาช่วยกันในเรื่องว่าเอาทุกอย่างมาประกอบว่า สิ่งใดบ้าง ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้อันนั้นก็คือหนึ่งในนั้น
แต่ว่าเหล็กเนี่ยมีส่วนสำคัญเลยใช่ไหมคะที่ทำให้โครงสร้างของตึก
ในรายละเอียดเดี๋ยว
ในรายละเอียดในเรื่องของเชิงโครงสร้างหรือว่า detail ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางอาจารย์หรือทางคณะกรรมการที่เป็นวิชาชีพตอบเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวดิฉันตอบแล้วอาจจะไม่ตรงกับเรื่องวิชาชีพให้วิชาชีพตอบดีกว่านะคะแต่ว่าจะบอกว่าหลายปัจจัยไงที่เป็นข้อสงสัยได้ค่ะ
นายกบอกว่ามีหลายปัจจัยที่เป็นข้อสงสัยตรงนี้ก็แสดงว่า ปลาย ผลสรุปจากการตรวจสอบตรงนี้เนี่ยจะต้องมีผู้รับผิดชอบอย่างแน่นอนใช่ไหมคะกับเหตุการณ์
แน่นอนค่ะต้องมีผู้
เพราะมันมีความเกี่ยวของเหล็ก
ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราให้ดูแล้วว่าระหว่างทางที่เรากว่าจะได้ตึก โมเดล90วันออกมาเนี่ย เราดูระหว่างทางอยู่แล้วว่าสิ่งไหนบ้างที่ทำและผิดกฎหมายแล้วเลยนะคะอาจจะไม่ใช่การที่ว่า เป็นหรือไม่เป็นสาเหตุที่ทำให้ตึกถล่มแต่ว่าผิดมาตรฐาน ผิดกระบวนการอันนั้นก็ถือว่าผิดทางกฎหมายอยู่ดีค่ะอันไหนที่ผิดทางกฎหมายอันนี้เราควบคู่ไปด้วยอยู่แล้วแต่ผลสรุปออกมา 100% ที่ว่าจะทราบเลยเนี่ยว่าทั้งตึก เป็นเพราะอะไรถึงถล่มต้องรอ90วันแต่ใน process ถ้าเราเจอขั้นตอนกระบวนการที่มันผิดกฎหมายนั่นก็คือเรื่องผิดกฎหมายค่ะ
ท่านนายกคะขออนุญาต
ค่ะ
ว่าไม่ต้องรอถึง 90 วันระหว่างทางถ้าเจอก็คือสามารถดำเนินคดีได้เลย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะมันเป็นเรื่องของกฎหมายค่ะ
ท่านนายกขออนุญาตถามอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นที่ บริษัท ที่ผลิตเหล็กเนี่ยค่ะ จะมีการย้อนไป checklist ด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นล่าสุดอะเหมือนมีการออกมาขู่บอกว่าคือเขาอะถ้าตรวจสอบเรื่องนี้ลงลึกจริงๆเนี่ยเขาอาจจะทำหนักถึงว่าจะต้องย้ายรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเลยเพราะว่าถ้าเกิดมาแตะต้องกับธุรกิจหรือว่าโรงงานเหล็กหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ใครจะย้ายรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะคะ
บริษัทจะย้าย
บริษัทจะย้ายรัฐมนตรีอุตสาหกรรมอาจจะไม่ถูกต้องในเรื่องของข้อกฎหมายหรืออำนาจนะคะไม่ใช่ขอบคุณค่ะ
มีการวิ่งเต้นนะคะ
ท่านนายกคะเรื่องไฮโซเกสค่ะท่านนายก
มันจะวิ่งเต้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ท่านนายกคะมีการเรื่องไฮโซเกสมีการแบบว่า
เดี๋ยวนะเอาเรื่องนี้ก่อนนะกันนะขอเรื่องตึกก่อนแล้วเดี๋ยวหลังครม.เอาไฮโซเก๊ต่อนะคะได้
มันมีการวิ่งเต้น
ถามนายกได้ไงวะ
จริงๆคุยกับรัฐมนตรีที่รับผิดชอบทุกๆท่านนะคะไม่มีใคร เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะไม่มีใคร จะโอเคกับเรื่องของการวิ่งเต้นอยู่แล้วค่ะไม่มีใครสนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ
และเบื้องต้นนายกได้มีการพูดคุยกับบริษัทอิตาเลียนไทยกับไชน่าเรลเวย์บ้างไหมคะ
ตัวดิฉันเองยังไม่ได้คุยค่ะแต่ว่าในกระบวนการก็ถ้าต้องเกี่ยวกับกระบวนการก็ต้องคุยค่ะขอบคุณค่ะ
จากข้อมูลที่เรามีมาตอนนี้ ไม่ว่าข้อมูลที่เราได้รับการ เครื่องวัดในสถานีวัดในบริเวณกรุงเทพมหานครเนี่ยมันชี้ว่า ระดับความรุนแรงแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถึงแม้มันจะรุนแรงมากจริง แต่มันอยู่ในระดับที่ไม่ถึงเกณฑ์ ที่มาตรฐานเรากำหนดไว้ ก็หมายความว่าในมาตรฐานเราได้กำหนด การออกแบบให้สามารถต้านทานแผ่นดินไหวที่รุนแรงกว่านี้ได้ นะฮะดังนั้นถ้าเผื่ออาคาร ได้มีการออกแบบถูกต้อง สมบูรณ์ตามกฎหมายก่อสร้างได้ถูกต้อง ก็สมควรที่ จะสามารถต้านทานแผ่นดินไหวในระดับแบบนี้ได้ ผลการสำรวจก็ชี้ชัดเจนว่า อาคารส่วนใหญ่เสียหายในส่วนที่ไม่ใช่โครงสร้าง แล้วก็เสียหาย สำหรับส่วนที่โครงสร้างเนี่ย มีเพียงไม่กี่หลังที่เสียหายที่ เป็นอันตราย แต่ว่ามีอาคารหลังหนึ่งที่ถล่มลงมานะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปดูในรายละเอียดต่อไป ว่าทำไมมันเป็นสาเหตุอย่างนั้น ตามที่ท่านนายก อธิบายไปนะฮะ ตอนนี้คณะกรรมการที่กำลังทำการตรวจสอบเนี่ย จะทำมากกว่าการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆเช่นคุณภาพเหล็กหรือว่าคอนกรีต หรือ นอกจากจะมีการรวบรวมแบบดูวิดีโอเทปที่มันมีการระเบิดมีการพังทลายลงมา แล้วก็จะมีที่ส่วนสำคัญที่ ได้ท่านได้อธิบายไปคือมีการทำแบบจำลอง ผมขออธิบายความนิดหนึ่งนะครับ แบบจำลองที่ว่าเนี่ยเป็นแบบจำลองคอมพิวเตอร์ของอาคารทั้งหลัง ทำให้เราสามารถที่จะ จำลองสถานการณ์จริงได้ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด แล้วเนื่องจากเรามีผลการวัดการสั่นสะเทือน ของพื้นดินในกรุงเทพเราจะเอาตัวนี้มาใส่เข้าไปในแบบจำลองและคำนวณว่าส่วนไหนในอาคารเนี่ยมันจะรับแรงมากเป็นพิเศษ มันจะเกินระดับที่มันโครงสร้างรับได้หรือเปล่า การใช้แบบจำลองแบบนี้มันจะทำให้เราเข้าใจ กระบวนการที่ทำให้มันพังทลายลงมา ถ้าเผื่อการพังทลายมันสอดคล้องกับวิดีโอที่ record ที่เราเห็นเราก็อาจจะสรุปความได้ง่ายขึ้นและตรงความเป็นจริงมากขึ้น นะครับแต่กระบวนการนี้ ที่เราคิดจะทำเนี่ยเราทำหลายๆสถาบันพร้อมๆกันทำแยกกัน เพื่อที่จะมาตรวจสอบกันเองว่าทุกคนได้ข้อสรุปคล้ายๆกันหรือเปล่าอันนี้เป็นกระบวนการตรวจสอบที่ ทำให้มันมีความมั่นใจมากขึ้น พอทำแล้วได้ข้อสรุปแล้วเราก็จะเข้าใจสาเหตุว่าทำไมอาคารเหล่านั้นมันพังทลายแต่กระบวนการนี้ต้องใช้เวลา ก็ประเมินไว้เท่าไหร่นะฮะ90 วันนะครับ
อาจารย์คะที่ประเมินคือก่อนหน้านี้มีการประเมินว่าแรงเฉือนตรงฐานตึกเนี่ยมันลักษณะเฉือนแบบนี้อันนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงสร้างฐานตึกเลยไหมคะอาจารย์
คือถ้าเราดูในโซเชียลมีเดียเราจะเห็น สมมติฐานมากมาย นะฮะ พังเพราะแรงเฉือน พังจากข้างบนลงมาข้างล่างพังที่ส่วนข้างล่างพังที่เสา พังที่ปล่องลิฟต์คอวอที่เป็นกระดูกสันหลัง หรือว่าวัสดุเหล็กไม่ได้คุณภาพ มันมีหลายปัจจัยที่คุยกันในโซเชียลมีเดีย แต่ว่ากระบวนการตรวจสอบที่เรากำลังทำเนี่ยเราก็ไล่เช็คไปทุกๆเรื่อง แล้วเราอาจจะพบว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีเพียงบางปัจจัยที่เป็นปัจจัยสำคัญและปัจจัยบางส่วนอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ พอเราดูปัจจัยสำคัญได้แล้วเราก็จะหาได้ว่าทำไมปัจจัยพวกนั้นมันเกิดขึ้นกับอาคารนี้ แล้วถึงจะหาได้ว่าใครควรจะรับผิดชอบ นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยในการที่สรุปความ อันนี้เป็นเหตุผลที่คณะทำงานไม่กล้าสรุปตอนนี้เพราะเรายังไม่ได้ทำการศึกษาครบ process ถ้าทำครบ process เราก็จะรู้ว่าส่วนไหนมันเป็นสาเหตุหลัก มันอาจจะมีปัจจัยเกี่ยวข้องหลายเรื่องเช่นการสั่นสะเทือนอาจจะมีลักษณะพิเศษในบริเวณนั้น อาจจะเป็นเพราะ ปัจจัยอื่นๆเกี่ยวกับผนังกำแพง หรือเรื่องวัสดุไม่ดีอะไรนี้พวกนี้จะถูกนำมาพิจารณาหมด แต่ตอนนี้มันเร็วเกินไปที่จะสรุปความตอนนั้นนะครับ
สมมุติฐานที่จะตั้งโมเดลเอาไว้อะค่ะ ตอนนี้ที่คุยกันไว้มีสักกี่สมมุติฐาน
การสร้างโมเดลไม่ใส่สมมติฐานพวกนี้เข้าไป การสร้างโมเดลเนี่ยจะสร้าง ให้เป็นไปตามแบบก่อสร้าง ขั้นตอนก็คือเราจะมีการรวบรวมแบบก่อสร้างก่อน แล้วตรวจสอบให้มั่นใจว่าแบบก่อสร้างนั้นเป็นแบบที่เขาใช้สร้างจริงๆ ไม่ใช่แบบที่ใช้อนุญาตหรืออะไรนะฮะต้องเป็นแบบที่ผู้รับเหมาเอาไปสร้างจริงๆก่อน จากนั้นเราก็จะสร้างแบบจำลองให้เหมือนสภาพจริง แบบจำลองนี้ตัวอาคารในแบบจำลองคอมพิวเตอร์ก็จะโยกได้เหมือนจริง แล้วเราก็จะเอา สัญญาณการสั่นสะเทือนที่เราวัดได้ตามสถานีต่างๆในบริเวณใกล้เคียง เรามีที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เรามีที่พระจอมเกล้าธนบุรี
กรมโยธาธิการและผังเมือง
เรามีที่กรมโยธาธิการและผังเมืองเรามีที่ตรงนู้นตรงนี้หลายๆที่ เราก็จะมาป้อนเข้ามาในแบบจำลองเพื่อคำนวณดูว่า มันสั่นยังไงมันสั่นตรงไหนเวลาสั่นแล้ว ชิ้นส่วนโครงสร้างตรงไหนมันรับแรงมากเป็นพิเศษชิ้นส่วนตรงไหนมันรับแรงเกิน กำลังความสามารถของมันเราก็จะหาได้นะฮะเหล็ก ถ้ามันเปราะมันจะมีผลต่อตรงนี้ไหม คอนกรีตถ้ากำลังมันไม่ได้มันจะมีผลต่อตรงนี้ไหม พวกนี้มันจะตอบได้หลังจากที่เราทำแบบจำลองที่ถูกต้อง ครับอันนี้เป็นกระบวนการ
ถ้าสถาบันจะมีวิธีการ แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
โดยหลักแล้วก็เราพยายามทำให้แยกกัน ทำให้ไม่เกี่ยวไม่ขึ้นแก่กัน ต่างคนก็สามารถที่จะใช้วิจารณญาณใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ ทางวิศวกรรมของแต่ละสถาบันในการสร้างแบบจำลอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะให้ผลใกล้เคียงกัน ถ้าเผื่อของใครออกมาต่างเดี๋ยวก็จะมาดูตรวจดูว่าของใครน่าเชื่อถือกว่าหรือปรับ ดูว่า สมมติฐานในการสร้างแบบจำลองตรงไหนมันควรจะเป็นยังไงแล้วก็เคลียร์กันจนมันลงตัวจนเราได้ข้อสรุปที่ใกล้เคียงกัน
ครับขออนุญาตครับ ครับในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับก็ได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ดำเนินการใน2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่งก็ได้มีการตั้งแล้วและวันนี้มีการแถลงความคืบหน้าแล้วนะครับ ในส่วนที่2ในเรื่องของการตรวจสอบอาคารที่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับในส่วนของอาคารภาครัฐทั้งในกรุงเทพและกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดเนี่ยกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยจะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ตรวจเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยตรวจไปแล้ว559อาคารนะครับ191หน่วยงานนะครับซึ่งผลการตรวจสอบว่ามีเพียง2หน่วยงานนะครับที่เป็นอาคารที่ลักษณะเป็นมีความเสียหายรุนแรงห้ามใช้อาคารนะครับ ได้แก่อาคารของอาคารสรรพากรนะครับแล้วก็อาคารของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งได้มีการปิดการใช้อยู่นะครับต้องเรียนว่า500กว่าอาคารเนี่ยมีเพียง2อาคารเท่านั้นนะครับในกทม.ที่มีความเสียหายรุนแรงถึงขั้นปิดอาคารเห็นว่าน้อยมากนะครับถ้าเราออกแบบให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็สามารถที่จะรับการแผ่นดินไหวได้นะครับทีนี้จะเห็นว่า ตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าความเสียหายเหล่านี้เนี่ย สามารถซ่อมแซมได้ตอนนี้ก็มีกระบวนการมีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมยกตัวอย่างเช่นที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับในครั้งแรกเนี่ยเป็นสีแดงนะครับห้ามใช้นะครับแล้วก็มีการตั้งผู้ชำนาญการวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดำเนินการที่จะแก้ไขนะครับปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนั่นก็คือใช้ได้บางส่วนและส่วนที่ซ่อมแซมก็ปิดไว้นะครับในส่วนภาพรวมทั้งประเทศนะครับในเรื่องของอาคารภาครัฐเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วประมาณ 7,000 กว่าอาคารนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับก็มีความเสียหายที่เป็นสีแดงเนี่ยรวมแล้วประมาณ 55 อาคารซึ่งประมาณไม่ถึง 1% นะครับจะเห็นว่าน้อยมากแล้วซึ่งเป็นอาคารที่สามารถซ่อมแซมได้ครับในส่วนของอาคารภาคเอกชนไม่ได้แก่คอนโดนะครับโรงแรมห้างสรรพสินค้านะครับ อาคารที่เป็นชุมนุมคนต่างๆนะครับที่เป็นของเอกชนเนี่ยนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลได้สั่งการให้กรุงเทพมหานครเนี่ยแจ้งให้เจ้าของอาคารเนี่ยดำเนินการตรวจสอบอาคารตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับปกติเนี่ยอาคาร9ประเภทอาคารประเภทนี้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบทุกปีอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านได้มีหนังสือสั่งการไปแล้วแล้วกทมก็ได้มีหนังสือแจ้งไปให้ทางเจ้าของอาคารและประมาณ 11,000 รายนะครับที่จะดำเนินการตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ทำในการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในการใช้อาคารครับ
เบื้องต้นทางกรมได้มีการพูดคุยหรือว่าสอบถามผู้รับเหมาไหมคะว่าได้มีการสร้างตามแบบกับมีการดัดแปลง
อ๋ออันนี้ไม่ได้คุยครับอันนี้เราเพียงแต่ว่าตรวจสอบอาคารที่เสร็จแล้วแล้วก็ไปดูว่ามันมีความเสียหายของโครงสร้างเบื้องต้นอย่างไรนะครับถ้าเป็นความเสียหายเล็กน้อยเรื่องของงานปูนฉาบนะครับเรื่องฝ้าเพดานเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะตีว่าเป็นสีเขียวก็ให้ใช้งานได้แต่ถ้าเสียหายเรื่องโครงสร้างและเป็นเสียหายโครงสร้างหลักแตกจนเห็นเหล็กกระเทาะเหล็กเนี่ยอย่างนี้เราก็จะตีว่าเป็นสีแดงซึ่งมีน้อยมากครับเรียนว่ามีไม่ถึง 1% ครับ
ชัดขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
อาจจะสรุปได้บางเรื่อง
อืม
นะฮะแต่ว่าก็ ยังฟันธงไม่ได้ตอนนี้ นะฮะแต่90 วันเป็นระยะเวลาที่เพียงพอที่จะทำตรวจสอบเรื่องพวกนี้
อาจารย์คะอาจารย์ได้ประเมินหรือว่าได้ดูลักษณะของ การถล่ม มาตอนช่วงแรกไหมคะ
ดูคร่าวๆแล้ว
ที่คนเขาตั้งข้อสังเกตว่าจะถล่มตอนช่วงที่เครน ฝั่งของเครนหรือว่าโถงลิฟต์อะค่ะอาจารย์ตรงนั้นน่ะมันมีส่วนด้วยไหมคะอาจารย์
เครนก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่คิด แต่ผมไม่คิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ในตัวส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ความรู้มากมายเนี่ยเท่าที่อาจารย์เห็นข้อมูลแล้วก็ดูจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยส่วนตัวอาจารย์ดูจากแรกๆเนี่ยสาเหตุถล่มอันนี้เอาส่วนตัวของอาจารย์นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ในฐานะกรรมการอะไร
ยังไม่อยากฟันธงแต่ว่าคิดว่ามันเป็นการพังจากข้างล่างช่วงล่าง
อืม
แล้วคิดว่าเสาพังไม่น่าจะทำให้อาคารพังอย่างนี้ได้ จะต้องเป็นปล่องลิฟต์ ที่เป็นเหมือนกับกระดูกสันหลังของอาคารมีการพัง ลักษณะการพังเป็นลักษณะการพังแบบเปราะ อันนี้บอกได้เบื้องต้นประมาณนี้
ค่ะ
นะฮะเลยเราจะดูจากภาพเนี่ยแล้วเราก็จะ ทำแบบจำลองตรวจสอบว่า โครงสร้างมัน จุดอันตรายเป็นจุดพวกนั้นจริงหรือเปล่าแล้วมันจะพังแบบเปราะได้จริงหรือเปล่า
ปล่องลิฟต์ทั้ง8ปล่องเนี่ย
ใช่ อาจจะไล่พังจากบางจุดแล้วมันก็เป็น progressive collapse หมายถึงว่า ระเบิดที่จุดหนึ่งอาจจะลามไปที่จุดอื่น อันนี้คร่าวๆนะ
ค่ะ
ยังไม่สามารถฟันธงได้เรื่องพวกนี้ต้องมีโมเดลก่อน
แต่อันนี้คือข้อสงสัยที่อาจารย์
ข้อสงสัย
ดูจากตาเปล่าแล้วก็จากข้อมูลบางส่วนที่อาจารย์ได้เห็น
ใช่ ใช่อันนี้เป็นพูดก่อนที่เราจะสำรวจแบบละเอียด
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถเอาไปอ้างอิงได้
ค่ะโอเคค่ะอาจารย์90 วันเนาะอาจารย์จะเริ่มรวบรวม
ครับ ขออนุญาตไปละต้องมีงานอื่น
<laughs> โอเคค่ะก็ขอบพระคุณ อาจารย์เป็นหนึ่งนะคะ จาก ข้อมูลต่างๆที่ได้มีการประชุมกับนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้นะคะเรื่องของตรวจสอบหาสาเหตุตึกสตง.ถล่มนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยก็บอกเลยนะคะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบและต้องใช้กฎหมายนะคะนายกรัฐมนตรีย้ำเลยว่าจะต้องใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะให้คำตอบกับประเทศไทยแล้วเนี่ยจะต้องให้คำตอบกับ ทั่วโลกได้ด้วยนะคะเพราะว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยตึกอาคารต่างๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยเกิด แผ่นดินไหวเหมือนกันแต่อาคารนี้เนี่ยถล่มอยู่แค่อาคารเดียวนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้สอบถามกับผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการอาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยค่ะก็บอกว่าในสมมติฐานของอาจารย์เนี่ยถ้าดูจากสายตาดูจาก การดูจากข้อมูลต่างๆเนี่ยตัวอาจารย์บอกว่าลักษณะการล้มของอาคารถล่มมาในช่วงแรกวันแรกเนี่ยค่ะอาจารย์ก็บอกว่าถ้าดูจากตาเปล่าแล้วเนี่ยรู้จากข้อมูลเนี่ยในส่วนตัวความคิดเห็นของอาจารย์เนี่ยน่าจะเกิดมาจากปล่องลิฟต์นะคะปล่องลิฟต์เนี่ยอาจจะมีการถล่มแล้วก็ทรุดลงมาแล้วก็ทำให้ระเนไปเป็นแนวเลยแต่เรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องไปตรวจสอบอีกทีนะคะโดยการใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบ 90 วันนะคะโดยจะทำโมเดลขึ้นมาให้เหมือนจริงเลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะตรวจสอบ ส่วนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเรื่องเหล็กอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะที่ทำให้โครงสร้างอาคารเนี่ยไม่มีความแข็งแรงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากนี้นะคะ90 วันเนี่ยก็จะต้องรอลุ้นนะคะผลการตรวจสอบของคณะกรรมการที่นายกรัฐมนตรีเซ็นแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยค่ะเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงในการหาสาเหตุอาคารสตง.ถล่มในครั้งนี้ค่ะ